เนี่ยครับ แอร์ tcl นะครับ หลังจากใช้งานมาประมาณหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวมาดูความสกปรกกันนะครับ มันจะมีระดับไหน นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ตั้งแต่ซื้อมา เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ดูที่ตัวครีบนะครับ ฝุ่นแทบไม่มีเลยนะครับ นี่ ฝุ่นแทบไม่มีเลยครับ อันนี้การใช้งานจริงเลยนะครับ หนึ่งปี ยังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ นี่ เพราะมันมีตัวกรองอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวกรองดู อ่า เดี๋ยวดูตัวกรองนะครับ นี่ตัวกรองมันอยู่นี่เองฝุ่น มันดีตรงนี้นะครับ อ่า นี่ตัวกรองดำปีเลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวกรองกันนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่ดำที่สุดเลยนะครับ แล้วดูอีกข้างนึงนะครับ โอ้สะอาดเหมือนใหม่อยู่เลย นี่ อากาศมันถูกดูดเข้ามาผ่านผ่านหน้ากรองตัวนี้นะครับ นี่ เราก็ทำการเปลี่ยนมันซะ นี่นะครับ กรองตัวนี้ครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ถ้าจะซื้อใหม่ของใหม่เลยนะครับ แต่ผมนี่มา ดี ไอ วาย มา ดี ไอ วาย เอานะครับ เน้นประหยัด อ่า นี่ผมใช้ใยตัวนี้ กรองได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาตัดให้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำนะครับ แกะออกมาก่อน แล้วก็ทำการวัดขนาด นี่ โอ้ดำปีเลย นะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ แล้วก็วัดขนาด โอ้ใช้ได้นานเลยนะครับ อย่างนี้ นี่ วัดขนาดเลย เผื่อไว้สักนิด เผื่อขอบ แล้วก็ตัดเลยครับ กรองตัวนี้แพงอยู่นะครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย อ่า เราก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ นี่ ให้มันเกินขอบมาแบบนี้สักหน่อยหนึ่ง แบบนี้ อ่า นี่นะครับ สองหน้าดำๆ แล้วก็แปะตรงหน้าดำๆเนี่ยนะครับ นี่ แล้วก็ยัดตรงขอบก่อน อืม เก็บขอบ หาแผ่น อ่า บัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรอะไรก็ได้นะครับ กดเข้าไป อ่าช่วยยืดอายุกรองได้อีกนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ ช่วงนี้ save ได้ต้อง save ครับ <laughs> ทุกอย่างแพงหมด ใครพอมีกำลังก็ไปซื้อใหม่ก็ได้นะครับ ตัวกรองนี้ ผมใช้วิธีนี้ดีกว่า อ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่ากดให้เข้าร่องนะครับ อย่างเงี้ยทั้งสี่มุมเลย พยายามทำให้ตึงที่สุดนะครับ เพราะเดี๋ยวไอ้ใยตัวนี้มันอาจจะไปโดนหน้าพัดลมข้างในได้ อ่า ประมาณนี้ นี่ อ่า ขอบเรียบเนียน เรียบเนียนเสมอ โอเค ขอบเรียบเนียนเสมอแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ใช้ได้อีกสักประมาณ เดือน เดือนหนึ่ง เดี๋ยวมาเปลี่ยนทีก็ได้ครับ หรืออาจ สองสาม อาทิตย์ก็ได้ เปลี่ยนที เพราะอันนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับ แต่ใช้ได้เหมือนกัน มันเป็นกรอง กรอง อ่า เขาเรียกอะไร กรองฝุ่น อ่า กรองฝุ่นก่อน โอเค เดี๋ยวไปใส่คืนที่เดิม นี่นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมล้างตัวข้างบนด้วยนะ นี่ ตัวข้างบนเนี่ยถอดล้างได้ง่ายๆนะครับ ดันขึ้นไปก็ถอดได้แล้วเนี่ย เนี่ย ดันขึ้นไปด้านบนก็ถอดได้แล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ แบบนี้ เห็นไหม อันนี้ผมล้างแล้วนะครับ อ่า โอเค เนี่ยครับ ใส่กลับคืนที่เดิมได้เลย โอเค ลองเปิดดูนะครับ ไม่มีเสียงอะไรแปลกๆก็ถือว่าโอเค complete นี่ ไปลองทำกันดูนะครับ